สิ่งประดิษฐ์ที่ทุกคนกำลังเห็นกันอยู่นี้ ก็คือเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวโบราณที่มีอายุมากกว่า 1,800 ปี และมีความแม่นยำในระดับที่แม้แต่เทคโนโลยีปัจจุบันก็ยังยากที่จะทำให้ได้ใกล้เคียงเลยนะครับ ซึ่งเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 132 โดยจางเหิงนักปราชญ์และนักประดิษฐ์ในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออก โดยนำเอาหลักการของการเกิดคลื่นความสั่นสะเทือน ทั้งก่อนและหลังแผ่นดินไหวที่มีการเก็บสถิติไว้มาจำลองในแกนกลางของเครื่องวัดที่ทำเป็นรูปทรงเหมือนโถใส่น้ำซึ่งเมื่ออุปกรณ์นี้ตรวจจับคลื่นแผ่นดินไหวได้ แท่งหินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เกิดแผ่นดินไหวจะล้มลง และเอียงให้หินที่อยู่ด้านในกลิ้งไปยังทิศที่มีแผ่นดินไหว โดยจะทำให้ลูกเหล็กที่ปากมังกรตกลงไปในปากกบ และทำให้พวกเขารู้ว่ากำลังมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น รวมถึงทิศทางที่เกิดขึ้นได้ครับ แต่ไม่สามารถบอกระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหว และระยะทางที่เกิดได้นะครับ ซึ่งความแม่นยำของอุปกรณ์นี้ ก็ถึงกับทำให้ผู้คนในสมัยนั้นต้องตื่นตะลึงกัน อย่างเช่นในปี 138 ที่มีการนำอุปกรณ์นี้ไปติดตั้งไว้ที่เมืองลั่วหยาง แล้ววันหนึ่งก็มีลูกเหล็กตกลงมา ทั้งๆที่วันนั้นก็ดูเงียบสงบเหมือนวันธรรมดาทั่วไป เลยทำให้ชาวบ้านต่างพากันพูดคุยว่า หรือเจ้าเครื่องนี้มันคงจะเสียซะแล้ว แต่ไม่กี่วันต่อมา ก็มีการแจ้งข่าวมาจากเมืองหลงซีเข้ามาว่า ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น และเป็นเวลาเดียวกันกับที่ลูกเหล็กตกลงมาพอดี และทำให้เหตุการณ์ในครั้งนั้น เป็นหนึ่งในหลักฐานของความแม่นยำในการตรวจจับแผ่นดินไหวของอุปกรณ์นี้แถมยังบอกทิศทางได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ